สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ ท่านจะ ได้รับฟังรายการมหาวิทยาลัยชีวิต ดำเนินรายการโดยกับผมดิสพล นันทริศ ได้มีโอกาสมาพูดจา ปราศัยกับท่านเช่นเคยนะครับ ขอขึ้นต้น ด้วยข้อคิดคำคม ที่เป็นหลัก พระพุทธศาสนา ที่พระบรมศาสดาท่านตรัสไว้เป็นบาลีนะครับว่า กัมมังสัตเตวิภชติยทิทังหีนปณิตตายะ แปลเป็นไทยว่ากรรม ย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตต่างกัน คำว่ากรรม เขียนเป็นภาษาไทยว่ากอไก่รอหันมอม้ากรรม ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ กอไก่มอม้าจุด มอม้าอ่านว่ากัมมะหรือกรรม แปลว่าการกระทำ มีอยู่สองลักษณะ หรือมีอยู่สองอย่าง กุศลกรรม คือการกระทำในทางที่ดีงาม อกุศลกรรมก็คือการกระทำในทางที่ไม่ดี นะครับการกระทำในทางที่ไม่ดี ถ้าพูดอย่างเข้าใจง่ายก็คือว่า ถ้าทำดีเรียกว่ากุศลกรรม ถ้าทำไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรม นะครับ ในช่วงแรกของรายการมหาวิทยาลัยชีวิตเนี่ย ผมขออนุญาตพูดเรื่องสังคมนะ ในช่วงแรกของรายการ สังคมที่ผมติดตามฟังข่าวก็ ในฐานะที่เป็นลูกหม้อกรมราชทัณฑ์ นะครับ เกี่ยวกับกรณีความตายของเด็ก3 ขวบนี่แหละ คือชมพู่ น้องชมพู่นะ ซึ่งฟังแล้ว ดูข่าวแล้ว ก็รู้สึกสะท้อนบางประการนะครับสะท้อนใจบางประการ อย่างเช่น ผมพูดตามเนื้อข่าวแล้วกันนะ ลุงพลพอถูกจับ นะพอถูกจับ ตำรวจก็ ขออนุญาตศาลฝากขัง นะ แล้วศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวได้ โดยมีข้อแม้อะไรก็ว่าไปจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ แต่พอได้ประกันตัวแล้ว กลับมาถึงบ้าน มีผู้คนที่เป็น ผู้สนับสนุน ลุงพลนี่แหละครับ ไปให้ช่อดอกไม้ พอสมควรเลยทีเดียวแหละ ซึ่งก็ ถ้าจะว่ากันไปแล้วก็ ไม่ค่อยจะเคยพบเห็นเท่าไหร่หรอก นะครับ คนที่ตกเป็นผู้ต้องหา แล้วก็ได้รับช่อดอกไม้คำว่าผู้ต้องหานี้ไม่ได้หมายความว่าเขาทำผิดนะเพราะว่าศาลยังไม่ตัดสิน ก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นคนบริสุทธิ์ แต่ฝ่ายที่เป็นคุณแม่ของ น้องชมพู่ก็ ว้าเหว่ เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะนำเสนอเรื่องนี้แหละ มันจะได้เป็นข้อคิดเกี่ยวเรื่องกรรมคือการกระทำ พระพุทธเจ้าตรัสว่ามนุษย์จะดีหรือชั่ว อยู่ที่การกระทำ ไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ได้อยู่ที่ ร่ำรวยไม่ร่ำรวยไม่ได้อยู่ที่ฐานะแต่อยู่ที่การกระทำนะครับ คดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับ คงต้องติดตามกันไปยาวๆนะ เพราะว่าผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจดำเนินคดีนั้นนะ ยืนยันปฏิเสธข้อหา นะครับ ยืนกรานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ตั้งป้อมสู่คดีอย่าง ถึงไหนถึงกันละ นะครับสังคมก็ยังตัดสินไม่ได้ คงจะต้องรอให้ศาลตัดสินว่า กระทำผิดจริงหรือไม่ นะครับ เรื่องคดีก็ว่ากันไปตามเนื้อหา แต่ที่น่าคิดก็คือ สีสันบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ อาจทำให้เราลืมประเด็นสำคัญไป นั่นคือคดีนี้เป็นการกระทำ ผิดต่อเด็ก หญิง วัยแค่3 ขวบนะครับ วัยแค่3 ขวบ เด็กคนนี้ไม่มีประเด็นสาเหตุขัดแย้ง กับชุมชนนะหรือกับใครผู้ใดก็แล้วแต่ ไม่มีประเด็นขัดแย้ง ไม่มีประเด็นเรื่องที่จะไปเรียกร้องอะไรต่อมีอะไร นะครับ จึงเหลือประเด็น เผลอพลั้ง พร้อมกับ มี พยานหลักฐานชี้ว่า มีคนนำร่าง ไปจัดฉาก ตรงจุดพบศพ แสดงว่าต้องการให้ ตายพร้อม กับเป็นการอำพราง นะ อีกทั้งผลพิสูจน์ชี้ชัดว่าเด็ก ถูกปล่อยทิ้งให้เดินหลงอยู่ในป่า นะครับ จน ส้นเท้าเนี่ยนะครับ ช้ำนะ ร่างกายก็ ถูก ขีดข่วน ด้วยหนาม นะครับ ทีนี้ ก่อนจะตาย ด้วยขาดน้ำและอาหาร โดนปล่อยทิ้งให้ตายอย่างทารุณกรรม ผมขอขีดเส้นใต้เลยนะครับ โดย ปล่อยทิ้งไว้ให้ตายอย่างทารุณกรรม ทีนี้ ร่องรอยที่ตำรวจ ตรวจสอบบ่งชี้ว่า เด็ก โดนนำไปทิ้งในป่าท้ายหมู่บ้าน เดินหลงอยู่ในที่นั้นแหละครับ แล้วก็ร้องไห้ โอดครวญหวาดกลัว นะครับจนมีรอยขีดที่ปาก แต่เด็กไม่ได้หลงป่าจนขาดน้ำอาหาร ตายตรงนั้น ยังมีคนอุ้มร่างเด็กขึ้นไปวางไว้ บนภูเหล็กไฟ นะบนภูเหล็กไฟจนกลายเป็นศพ จึงกลายเป็นคดีที่มีผู้กระทำความผิด และต้องการกลบเกลื่อนความผิด นะ ทีนี้ ทั้งที่เป็นเด็ก เล็ก นะครับบอบบาง ยังไม่รู้ภาษีภาษาอะไรด้วยซ้ำไป ต้องตายอย่างทารุณอย่างทุรนทุราย ที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ คนที่กระทำผิด คนที่กระทำเนี่ยนะครับ ท่านลองคิดดูที่ว่า จิตใจเขาเนี่ย จะเป็นแบบไหน โหดร้ายจริงหรือไม่ นะ ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ปักปำใครแต่ว่า เรายังไม่ได้ฟังคำพิพากษาของศาลว่าจำเลยกระทำความผิดจริงหรือไม่ เด็กวัย3 ขวบเนี่ยนะครับ เรียกกันว่าวัยนี้มันเป็นวัยที่กำลังน่ารักน่าชังละ ไม่มีมารยาสาไถอะไร หิวก็ร้องไม่พอใจก็ร้องอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ ประเด็นมันก็คือว่า น่าสังเกตตรงที่ว่า มีคนอำพรางศพ นะไปทำอะไรต่อมีอะไร ให้ต้องคิด ให้ต้องพิจารณา ถ้าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเด็กวัยนี้หรือไม่มีจิตใจเมตตา ก็จะ มีด้าน ชังเด็ก อย่างรุนแรงขึ้นมาได้ นะครับเขาอาจจะร้องกระจองอแงเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาอาจจะกระทำต่อเด็กได้อย่างเงี้ยนะ อาจจะใช้กำลังด้านอารมณ์จนกระทั่ง พลั้งเผลอ นะครับเป็นอันตรายร้ายแรงต่อเด็กที่บอบบางได้ ตามรูปคดีของตำรวจนะครับน้องชมพู่3 ขวบเนี่ยนะ หวาดกลัวอะไรบางอย่างอาจร้องไห้ มองไม่เห็นพ่อเห็นแม่จนกลายเป็นชนวนเหตุ แต่ไม่ใช่เพราะ เกิด จากความคิดของเด็กอย่างแน่นอน แล้วก็ที่ต้องคิดก็คือว่าตำรวจทำคดีนี้เพราะมีเด็กหญิง ตัวเล็กๆถูกทำทารุณกรรมอย่างทุรนทุราย คนที่ถูกกล่าวหายังไม่รู้ด้วยว่าตำรวจเนี่ยจับกุมหรือทำผิด แต่ ตามข้อมูล ข่าวสาร ผู้คนในหมู่บ้านบ้านนี้ก็ไม่มีเรื่องขัดแย้งกัน ไม่มีเรื่องขัดข้องหมองใจกัน และก็ส่วนตัวอะไรก็ไม่มีอะไรกับตำรวจนะครับ ให้เป็นประเด็นที่อคติ เรียกว่าไม่เป็นประเด็นที่จะให้ไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่คดีนี้ ทำให้ความจริงปรากฏ คนในสังคมโดยเฉพาะพ่อแม่ที่มีลูกวัย น่ารักน่าชังเนี่ยนะครับ ยิ่งต้องเข้าใจเป็นอย่างดี นี้เป็นคดีที่มีคนร้ายกระทำ กับเด็กอย่างโหดร้าย ส่วนจะเป็น ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือไม่อย่างไรนั้น เขาก็จะต้องสู้ด้วยหลักฐาน แล้วก็นิติทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้มันเจริญก้าวหน้าครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติคนปัจจุบันเนี้ย พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยท่านเป็นมือสอบสวนชั้นหนึ่งเรียกว่ามือหนึ่งเลยแหละ มือหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ดูแลคดีมาตั้งแต่แรกเลยทีเดียว ที่ผมนำเรื่องนี้มาเสนอก็เพราะว่า คนที่เป็นแม่ คนที่เป็นพ่อเด็กอยู่ในวัยเนี้ย รู้ได้อย่างดีว่าเด็กวัย3 ขวบเนี่ยนะครับ เรียกว่าน่ารักน่าชังอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นนั่นแหละแต่ว่า มันลงเอยด้วย เด็กต้องมาตายอย่างทารุณกรรมบนเขาอะนะ ตำรวจใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าที่ศาลจะออกหมายจับ แล้วผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ได้ประกันตัวไปแล้ว อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่เป็น คุณพ่อคุณแม่มีเด็กอยู่ในวัยเนี้ย คงต้องเอาใจใส่ ดูแลเป็นกรณีพิเศษนะครับ ไม่อยากจะให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่ว่ากับใครผู้ใดครับ หัวอกแม่เนี่ยมัน อะไรล่ะแทบพังทลายละ นะครับแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนด้วย ภรรยาของผู้ต้องหาก็เป็นพี่สาวของแม่ของเด็กเนี่ยฮะมันไม่ใช่ใครที่ไหนนะ อันนี้ผมอยากฝากว่า กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา ถ้าเราเชื่อในกฎของกรรม พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ความเชื่อคนเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่งกรรมศรัทธา เชื่อในการกระทำ เชื่อในการกระทำกรรมสกตาศรัทธาเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์และสัตว์มีกรรมเป็นของตน นะมีกรรมเป็นของตน ที่เราเกิดมาก็เพราะกรรมนะ แล้วกรรม วิปากศรัทธาเชื่อในผลของกรรม เชื่อในผลของกรรมหมายความว่าเราทำกรรมใดไว้ กรรมที่เราทำนั้นก็จะตกมาให้ เราเป็นผู้รับผล เหมือนเราหว่านพืช หว่านพืชชนิดใดก็ได้รับผลชนิดนั้นแหละครับ เอาเมล็ดเข้าไปโปรยไปหว่านลงในเนื้อนาที่มีดินมีน้ำชุ่มชื้นพอสมควรมันก็เกิดมาเป็นต้นกล้าเกิดมาเป็นข้าวต้นข้าว เอามะพร้าวไปปลูกมันก็เกิดเป็นมะพร้าว เอาน้อยหน่าไปปลูกเอาเม็ดไปปลูกมันก็เกิดมาเป็นน้อยหน่า วิปากศรัทธา เชื่อในผลของกรรม และตถาคโตโพธิสัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายที่ฟังรายการมหาวิทยาลัยชีวิตเนี่ย ท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า กรรมสมัยนี้มันติดจรวด <laughs> มันติดจรวดสวรรค์มีตา นะ บุญบาปมีจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็เราต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าจะจบดงจะจบเรื่องนี้โดยวิธีไหนอย่างไร รอฟังศาลเท่านั้นแหละครับตัดสินแต่ว่าศาลก็มี3ศาลครับ ศาลชั้นต้น จะตัดสินอย่างไร ศาลอุทธรณ์จะตัดสินอย่างไรและศาลฎีกาจะตัดสินอย่างไร ผมว่าสู้กันยาวละสามศาลนะ สามศาลเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยตั้งทนายตั้งแต่ก่อนที่ตำรวจจะจับโดยซ้ำไป ตั้งทนายสู้คดีนะ ทนายก็รู้ว่าจะขึงขังตึงตังอะไรต่ออะไรนี่แหละครับอันนี้ก็ ทนายก็ถือเป็นอาชีพนะเราก็ติดตามกันต่อไป ที่นำเรื่องนี้มาเสนอข้อคิดที่จะพึงได้จากเรื่องนี้ก็คือว่า กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา แล้วก็ ผู้ที่กระทำความผิด จะเป็นใครศาลจะตัดสินอย่างไร จะยกฟ้องหรือตัดสินจำคุกอะไรยังไงขอติดตามต่อไป เพราะว่ากระบวนการทางศาลเนี่ยมันจะต้อง มีประจักษ์พยานไหมมีวัตถุพยานชัดเจนไหม DNA เป็นยังไงอะไรยังไงมีพยานกี่คนอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อศาล สืบสวนแล้วนะครับเห็นว่าคดีมีมูล ถ้าสมมุติว่ามีมูลก็ต้องตัดสินไปละนะหรือไม่มีมูลก็ต้องตัดสินไป มันก็มีอยู่ตัดสิน หนึ่ง ถ้าคดีหรือสำนวนมันอ่อนไม่สามารถจะเอาความผิดของผู้กระทำความผิดได้ก็ยกฟ้องไปแต่ถ้ามีหลักฐานพยานชัดเจนว่าหลักฐานรัดมัดตัวศาลก็ตัดสินจำคุกไปส่วนจะกี่ปีกี่เดือนกี่อะไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับอันนี้ ท่านทั้งหลายคงจะได้ข้อคิดอยู่บ้างนะครับว่า เรามีเด็กมีเล็กที่กำลังน่ารักอยู่ในความดูแลของเรานี่ก็ต้องคอยเอาใจใส่ดูแลนะครับ อย่างจริงจังเพราะว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ว่ากับใครผู้ใดหัวอกพ่ออกแม่มาโดนแบบนี้แล้วผมว่ามันก็เรียกว่าช็อกแล้วครับช็อกนะน่าเห็นใจ อันนี้ก็ขอฝาก ท่านทั้งหลายเป็นเรื่องแรกที่นำเสนอในวันนี้ครับ แล้ววันนี้ ในช่วงที่สองเนี่ยนะครับในช่วงที่สองยังไม่พักยังไม่คั่นรายการหรอก ผมจะพูดเรื่องที่ได้เตรียมไว้นะครับเรื่องที่ได้เตรียมไว้นี่ก็ เป็นเรื่องที่ ผมเขียนไว้ เรื่องที่จะบรรยายวันนี้คือทำอย่างไร ให้มีเสน่ห์ <laughs> ทำอย่างไรให้มีเสน่ห์ ผมเคยไปบรรยาย หลายแห่ง แล้วก็เคยถามผู้ฟังบรรยายว่า เสน่ห์ของลูกผู้หญิงอยู่ตรงไหน เสน่ห์ของลูกผู้หญิงอยู่ตรงไหน ในวันก่อนผมก็พูดว่า ความอดทนนี่เป็นสมบัติของลูกผู้ชาย ความละอายเป็นอาภรณ์ของสตรี การสำรวมอินทรีย์เป็นอาภรณ์ของพระหรือสมณะ ก็หมายความว่าสมบัติที่แท้จริงของลูกผู้ชายเนี่ยคือความอดทน อดทนนะครับน้ำอดน้ำทนเป็นสมบัติของลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายจริงๆต้องเป็นนักสู้ เป็นนักสู้ หัวใจเกินร้อย ความละอายเป็นสมบัติ เป็นอาภรณ์ของสตรี อาภรณ์ก็เป็นเครื่องประดับของสตรีละ อายในสิ่งที่ควรละอายนะเกิดเป็นหญิงก็ให้รู้ว่าเป็นหญิง อย่าทอดทิ้งกิริยาอัจฉาสัยเป็นหญิงครึ่งชายครึ่งอย่าพึงใจไม่มีใครเขาสรรเสริญเมินอารมณ์ ทีนี้การสำรวมอินทรีย์เป็นอาภรณ์หรือเป็นเครื่องประดับของพระ พระสงฆ์สามเณรเนี่ยนะครับไม่ว่าวัดไหน ถ้าเป็นพระที่มีความ ระมัดระวังสำรวมอินทรีย์ เดินอย่างพระพูดอย่างพระ มีความประพฤติที่น่าเลื่อมใสศรัทธา นะไม่พูดในลักษณะที่ เหมือนชาวบ้านเขาพูดกันนะ คำพูดคำจาน่าเลื่อมใสศรัทธาสำรวมระวัง พูดจาระวัง มีความประพฤติมีความสำรวมอย่างน่าเลื่อมใสศรัทธาอันนั้นเป็นเครื่องประดับของพระ ตรงกันข้ามถ้าพระไม่สำรวม นึกจะทำอะไรก็ทำนึกจะพูดอะไรก็พูด ไม่ผิดอะไรกับญาติโยม อย่างนี้ ก็ ไม่น่าศรัทธาไม่น่าเลื่อมใส นะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดในช่วงที่สองนี้ก็คือทำอย่างไร ให้มีเสน่ห์ นะทำอย่างไรให้มีเสน่ห์ อาจจะขอขึ้น อารัมภบทไตเติ้ลรายการไว้ก่อนนะครับ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี มีเสน่ห์ มีแต่คนชื่นชมนั้นน่ะ ไม่ว่าจะไปอยู่แห่งหนตำบลใด หรือทำงานอะไร ก็มีแต่คน รักใคร่ ชื่นชม ได้รับความสนับสนุนนะครับ แล้วก็ใครเห็นก็อยากคบค้าสมาคมด้วย ทำให้มีโอกาสในการทำงานได้บรรลุผลสำเร็จ ซึ่งมีวิธีปฏิบัติ กันง่ายๆนะครับที่จะช่วยสร้างเสน่ห์ให้กับตนเอง มีวิธีการ อยู่ทั้งหมดก็10 ข้อด้วยกัน เดี๋ยวจะลงในรายละเอียดแต่ว่าไตเติ้ลในวันนี้ก็คือว่า คนที่มีเสน่ห์เนี่ยนะครับ ท่านลองคิดดูนะ ท่านลองคิด ตัวท่านเองเนี่ยเป็นยังไง ไปทำการทำงานที่ไหนมีคนเคารพนับถือมีคนไว้วางใจหรือไม่ ไอ้คำพูดที่ว่าอยู่ให้เขาไว้ใจไปให้เขาคิดถึงเนี่ย หรือเช่นคำว่า คนจะสวยสวยที่ใจใช่ใบหน้า คนจะงามงามจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต สมัยนานมาแล้วนะครับผมเคยสอบวิชาครูนะ เขาบอกว่า คนงามเพราะใจ ไก่งามเพราะเนื้อ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเขาให้เขียนเป็นเรียงความมานะเขาให้เขียนเป็นเรียงความ อันนี้ก็เป็นคำพูดที่น่าคิดอยู่ครับคนงามเพราะใจไก่งามเพราะเนื้อ เพราะฉะนั้น วันก่อนโน้นที่ผมมาจัดรายการใหม่ๆผมก็พูดถึงความงามสี่ชั้น คือคนเราเนี่ยมันมีความงามทั้งหมดอยู่สี่ชั้น งามเปลือกนอกก็คืองามเสื้อผ้าอาภรณ์ใครมีเงินก็ซื้อได้ งามถัดไปก็งาม ร่างกายนะงามร่างกายบุคลิกลักษณะท่าทางดีเกิดมาสวยเกิดมาหล่ออันนี้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งงามที่ร่างกาย แล้วก็งามอีกอันหนึ่งก็คืองามมารยาทคือการแสดงออก และงามในสุดลึกอยู่ภายในคืองามจิตใจนะครับ อันนี้เป็นความงามสี่ชั้นถ้าเราเขียนเป็นชาร์ต ถ้าเราเขียนเป็นชาร์ตความงามก็เปลือกนอกคืองามเสื้อผ้า แล้วก็งามร่างกายงามมารยาทและงามจิตใจอันนี้เป็นการเกริ่นไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดในช่วงหลังนะครับ ก็พักรายการนิดหนึ่งครับ